โอ้เบอร์โทรนี่มาจากร้อยเอ็ด เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแน่สนะ
แม่น
ค่ะ
แล้วก็กระบอกเดียวโคโลเนาะ
เอางวดก่อนจะโทรมาบอกอันหนูได้เนาะ
แม่น
โอ้ยจดไว้ใส่เนาะบ้านนี้คือเป็นหลงสาวหลงหยังแต่โทรศัพท์ก็เฮียได้เดี๋ยวนี้
ไปซื้อ 73 เด้อ ผมว่า ผมก็เลยว่าอันรถกุดแง่จะไปเหือน้ำเพิ่นเด้อบ่ออกดอกเป็นจังหวะอยู่เนาะ
แม่นบ่
แม่นวัดกุดแง่งวดว่าหันผมบอกว่า จะไปเหือเพิ่นมาบ่ออกดอกเออ
เออแม่นำเออขึ้นได้แล้ว ค่อยขึ้นได้แล้วเจ้าเป็นผู้เว้า
จากร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ซื้อแล้วบ่ล่ะเป็นผู้หาแต่ของซื้อว่าล่ะ
บ่ได้เอานำเลย
อ๋อบ่
ค่ะ
ว่ามันสิไปหาอยู่ทุกงวดทุกงวดแต่ของซื้อนำเสียบ่
อ๋ออันไปนั้นซื้อกะโอ้ยกะเนาะกะซื้อแล้วเนาะ กะเสี่ยงโชคเบิ่งอยู่เด้
เอ องวดนี้ผู้หาจะเสียงดอกจัดไปเลยเด้อ
งวดนี้บ่ต้องเสี่ยงเลยบ่จัดไปเลยแมันบ่จัดให้แล้วมันบ่ตัวใดเนี่ย
จัดไปเลย 15กับ80เด้อครับ
15กับ80บ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อ
15กับ80เด้อ แต่ว่าใน
เลขของ
แต่ว่าในใจผมว่าจะเอา15ไว้ข้างบน ไอ้80จะอยู่ล่างมันจะแม่นบ่จะอันถือบ่ แต่ว่าเลขสองตัวออกแน่นอนแต่ว่าเน้น15อย่างมากเลย15
ค่ะ
แต่ว่าจะกลับหรือบ่กลับก็แล้วแต่
15 15นี่มาบนแม่นบ่
ก็ผมคาดว่านะอาจจะมันก็บ่แน่นอนเนาะใครจะไปฮู้เนาะแต่ว่าผมคาดว่าไว้ไหม
ค่ะ อ๋อคาดว่า 15นี่มาบนกลับก็ได้บ่กลับก็ได้แต่คิดว่าแสดงว่ามั่นใจว่าตัวเลขมันเข้าตรงๆตัวนี่
คาดว่าไว้ จะเรียกแบบนี้ ก็คิดว่าคือกันล่ะแต่ว่าก็กลับไปนำจังแน่พอได้ค่ารถ
ค่ะ <laughs> ไปกลับจักหน่อยเนาะ
แม่นไปก็จะกลับตัวเนาะ
ไปแล้วต้องกลับจะไปขาเดี๋ยวมันบ่แม่นแนวเนาะ
แม่น
โอ้ยงวดก่อนนั่นบอก73เลยเนาะ
แม่นครับ
เจ๊ตังบ่ได้เอาลงคลิป แม่นบ่
แต่โลกมันผมบ่ค่อยได้ติดแต่บ่ค่อยได้เบิ่งเพราะว่า
บ่ได้เอาลงแต่ว่าตัวนี้นี่สิเอาลงให้เด้เนี่ย
เอาลงจะบอก
เพราะว่าเจ๊ตังก็ลืมนี่สิอัดนี่กำลังอัดนี่อัดเสียงไว้เลยนี่ว่ามาจากร้อยเอ็ดนี่
ว่า นั่นล่ะบอก FC โลด
เธอ มีคนโชคดีนำไหม
เนี่ย นั่นแหละ
ค่ะ
ว่าสองสามมื้อก็เขาเจ้าก็มาเอานำเขาเจ้าก็ให้ผู้ละ100 200ว่าสิบ่นำเขาดอกเขาเจ้าให้เนาะ กันท่าเพิ่น
ค่ะ
กันท่าเพิ่นผู้ละ100 200ก็เงิน3-4 พันก็แล้วแต่เขาเจ้าจะให้ไว้บ่ได้ไปเรียกร้องเขาดอก
ค่ะ
มันเงินเทวดาบ่แม่นเงินเฮาเนาะ
ค่ะ โอ้ยถ้าแม่นเขาเจ้าถือเขาเจ้าก็ต้อง
ไผบ่มีผู้ใดฮู้ดอก
อันแบ่งปันให้อยู่แล้วค่ะ
ก็บ่ได้ว่าดอกบ่ได้หวังบ่งามดอก คนเฮาคน
โอ้ย ดีดีดีบอกเนี่ย
ยากจนเฮา เราบ่เฮาคนบ่ห่างบ่มีเนาะคนความหวังของคนอีสานคนจนเป็นแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
มีส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ
ก็แบ่งกันแบ่งปันกันไป
อัน
อันนี้เลขฝันเลขฝันครับเลขฝัน
โทร อันโทรมาบอกเจ้ตังนี่งวดแรกได้เนาะ73เนาะ
แมนครับ
เป็นงวดแรกเนาะ
แมน
ติดตามมาดนแล้วบ่นี่
ผมก็ยังบอกอยู่ผมเบิ่งวันพุธแห่เพิ่นปล่อยมาอย่างก็754โอ้ยคือให้ใจก็บ่ดอก54ว่าซั่นดอก
<laughs> ค่ะ แม่นบ่
จะไปเจียเพิ่นเด้อว่าซั่นดอก
โอ้อย่าไปเชื่อเพิ่นเด้อว่าติ
จะไปเหอะนำเพิ่นเด้อว่าซั่นดอก
จำได้แล้วจำได้แล้วเจ้าเคยเว้าอยู่ ค่ะ
นั่นแหละ จังงั้น59ผมก็สู้บอกอยู่อย่าไปเจียเพิ่นเด้อเพิ่นบ่ออกดอกว่าพี่คุณแม่ก็จังว่า
ค่ะ ว่าบ่เชื่อกันคันเฮาบ่เอาเขาเจ้าพัดสิว่าเด้
ให้เน้น 73 เด้อ
คันมันออกพัดว่าโอ้ยเจ้าบ่ถึงได้จังได๋ค่ะต้องเว้าให้เฮาเด้แฟนคลับก็ได้
แม่น มันแม่นดอก อันเลข54หรือชื่อให้ใจก็บ่ค่อยออกหรอกครับ
เนาะ มันเลขออกยากแม่นบ่
เลขที่ออกยากครับ ออกยากครับออกยากอันนี้
ตัวเลขมันออกยากเนาะ
แม่น
อันนี้นี่บอกแล้วงวดแรก73เขาตรงๆบัดนี้งวดนี้เป็นเลขอีหยัง
เมื่อนี้ก็เลขฝันนะครับผมเคยได้เรียนกัน
ห้าก้อนก็เลขฝันบ่ค่ะ
ฝันครับฝัน
อ๋อ เลขนี่ฝันส่วนมากได้มาจากเลขฝันบ่ค่ะ
แม่นครับบ่เคยไปซื้อเลขผู้อื่นจักเที่ยที่ว่าเบิ่ง หันเบิ่งนี่เบิ่งของคนนี้เบิ่งคือว่าเบิ่งหาใส่เลขเจ้าของมันถือกับเลขเจ้าของบ่
ค่ะ
คันถือก็เลขเจ้าของก็มองหันถือก็เลขเจ้าของก็ซื้อหลายๆนั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ผมว่ามันน่าจะมือบ่น่าจะอัดดอกเพราะว่าเลขผมแปลกหมู่น่ะคือ15กับ80จัดไปเลย
ค่ะ 15กับ 80นี่จัดหนักได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ว่า เรื่องนักอีกก็อยากให้นัก15ล่ะ
ให้มีทุนหลายจัดหนักเลยแม่นบ่
โอ้เรื่องขึ้น แต่ว่าสี่ขึ้นหาขึ้นหกขึ้นมันจะรับตาลุ่งเลยเห็นแต่เลข15 15อยู่ตลอด
ค่ะ
เป็นเรื่องกัน
ค่ะ
เป็นลำอยู่เบิดขึ้น ลุกขึ้นขึ้นมาเหี่ยวกับไปนอนก็เกี่ยวกับเลข15อยู่ที่แม่นบ่ว่าจะ
อัน เว้าความฝันให้ฟังแหน่มันบ่ค่อยได้ยินไหมคะเว้าสีดังๆแหมค่ะความฝันน่ะแหม
โอ้ ความฝันเกี่ยวกับ15ฝันว่าไฟไหม้เฮียนแม่ใหญ่แม่เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เรา15แล้วก็ซึ่งฝันว่าได้ดำหน้าคันฝันว่าได้ดำหน้าย่ามใดน่ะมันออกโลด1551นั่นออกโลด
อืม ฝันว่าไฟไหม้เฮือนแม่เฒ่าบ้านเลขที่
15
15
แม่น
แล้วก็ฝันว่าได้ดำนา
ก็ฝันว่าได้ดำหน้าคันฝันว่าได้ดำหน้าย่ามใดดี
เลข
คือเคยถือสงวดไหมครับคันฝันว่าได้ดำหน้าได้ออกโลด 15 1551นี่คือออกเลยวันต่อไป
อ๋อคัน อ๋อ อ๋อถ้าเกี่ยวกับดำนาก็คือเกี่ยวกับข้าวแม่นบ่
แม่นเพราะว่า
หมายความว่าเลขมันสิเข้าจั่งซี้บ่ค่ะ
เขาดำหน้ากับมือเขาก็หาเนาะเขาก็ปักต้นกากับต้นเดียวเนาะกับหนึ่งกับหาเนาะมือหา
อ๋อค่ะค่ะ
หนึ่ง นั่นล่ะ นั่นแหละ
เกี่ยวกับมือพร้อม
ว่า ก็แม่นนี่ ถ้าผมเคยถือเลขตัวไหนเคยถือ5115นี่ คือฝันเกี่ยวฝันว่าได้ดำหน้ามันออกรถ5115
แสดงว่าเคยฝันมาแล้วแบบนี้
ถือมาตลอด
โอ
การฝันว่าได้ดำหน้าผมก็ต้องไปตีตัวเลยผมถือเลย15นั่นน่ะ
้ บัดนี้ถามแน่ถือจักงวดต่อกันแล้วเคยถูกสูงสุดจักงวดต่อกันนะ
โอ้ยจะ ปีใหม่มาไม่เคยผ่านสักอย่าง
ฮะ
แต่ปีใหม่มาไม่เคยผ่านสักอย่าง
ก่อนหน้านั้นเด้
ที่กายเบิดปีถึงเลขเบิดปีหรือหกเทีย
ถูกเลขเบิดปี
ปีกายน่ะปีที่ผ่านมาน่ะปี63นั่นน่ะเบิดปีก็จะถือเลขยุคหาเทียหกเทีย
ค่ะ
แต่ว่าพอสวัสดีไม่อาจจะเข้าประเทศคือสงวด
ค่ะโอ
คือสงวด
้ ยขอบคุณหลายๆเด้อสนะโทรมาบอกแนวทางเอาลงอันให้แฟนคลับฟังน้ำเด้อมื้อนี่ให้เขามีโชคในวังหันถือว่าเป็นความผิดของเจตังนะที่บ่เอาตัวเลขลงให้
แต่ว่ามันหนัก
ท่านผู้ชมเนาะมันอัดคลิปบ่ทันไหม
นั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะบอกที่ด้วยว่า
บัดนี้ 80ได้บาทนี่มาแต่ไส
จะ ก็80
8
80เลย80เลยเพื่อความฝันว่าเขาเอาปลามาให้ เอาปลามาให้กับมีแต่ปลาเน่าปลาตายแล้วนะ
อ๋อในความฝันเขาเอาปลามาให้ปลามีแต่ปลาที่ตายแล้ว
เนี่ย ปลา ปลาที่ตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเรามีปลาสดจังโตเนาะว่าแต่เรามีแต่ปลาตายแล้วมาให้เอามาให้ก็ดีแล้วเดี๋ยวก็จะเฝ้าไปเอาเกลือใส่ก้อนสีเน่าว่าแต่เรา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตี80 08นะก็เท่านั้นล่ะไปซื้อยังปากไม่ซื้อเรียก
อ๋อสรุปแล้วความฝันก็คือมีสองชุด
สองชุดนี่แหละครับ
ค่ะ
นั่นแหละมีเท่านั้น
ฝันว่าไฟไหม้บ้านแม่เฒ่ากับฝันว่า เขาเอาปลาตายมาให้ นะคะเป็นเลขบนกับเลขล่างเนาะ
แม่ แต่ว่าบนแต่ว่าตัวไหนคืออยู่ตัวหลังตัวนั้นว่า
ค่ะ
แต่ว่าในความผมในความฝันผมนี่ผม จริงไว้ว่าผมคาดว่า15น่าจะอยู่
ค่ะ
ข้างล่างนะข้างล่างน่าจะ80จริงๆนะหมายความว่า
ค่ะ
แต่ว่าผลสรุปแล้วก็คือเป็นบนข้างล่างคือแม่ไปเบิด
ค่ะ โอ้ความฝันนี่บ่ธรรมดาได้ถึงเมื่อปี
อะไร คือครับว่าแต่คือยัง
เหลือเชื่อไหมค่ะ
เขายังเขาเจ้ามาเอาอยู่ซุมือมาพูดที่เขามาเอาน้ำมา ถามเขาก็มาเอาอยู่พวกงานน้ำกันนี่แหละครับพวกงานนี้น้ำกันนี่แหละเขามาเอา ถือไป เขาก็มาอะไรนี่เนี่ยเขามาถามทุกงวด
ค่ะ
เขาก็ได้น้ำทุกงวดเราไม่เคยพลาดได้เกียรติหรอก
โอ้แสดงว่าตัวเลขนี้มีคนมาเอาไปเป็นแนวทางโชคลาภนี่บ่แม่นหน่อย เข้าเจ้ากะ
ก็ต้องงวด
แบ่งปันโชคลาภมาให้ก็บ่แม่นหน่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่
โอ
พระเจ้าได้ถึงน้ำพระเจ้าก็มาถามเนาะ
้ ค่ะ
แต่ถ้าปีไม่มาจะตาดมากแล้วเขาเจ้าก็พูดมากเขาก็ถามเป็นจังไดงวดนี้จะไรเขาก็ถาม
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกเข้าไปตัวเขาจะแยกไว้เห็นหนังเนาะ
งวดนี้มั่นใจในตัวเลข ชุดนี้บ่ค่ะ
บ่เรีย งมันใจดี15ครับ
มั่นใจคือมั่นใจหนึ่งหาที่สุดแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ถ้ามาเปลี่ยนสูงกะ ปัก
ค่ะ
คือกัน นั่นแหละ กันเจ้า3ตัวนี่715
ถ้าสามตัวนี่715
แม่น
สามตัว715แล้วก็15แล้วก็80มีแค่สามหางนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับนี่เท่านั้นนะครับ
เอากระสันก็ให้แฟนคลับถึงน้ำในเด้อ
เท่านั้น กายเพิ่นชื่อโลดผมไม่ได้แจ้งดอก
เนี่ยจะเอาลงคลิปแหม ฮะ
ไอ้เพิ่นชื่อน้ำโลดลูกที่ไปเพิ่นชื่อน้ำโลดเพิ่นอยากได้เงินเพิ่นอยากที่
ให้เพิ่นถึงน้ำโหลดเนาะ
แหมผมไม่ได้แจ้งดอกแจ้งแค่อย่างดอกก็เป็นเงินเน่า
โอ้ยแฟนคลับถือเขาบ่ให้เด้อ100 200นั่น เขาให้หลายกว่าหัน <laughs> ซุ่มเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็ลงทุนหลายเด้อ
บ่ได้ว่าดอก ก็แบบ
เนาะค่ะ
เราเรียกมันใจกับมันใจครั้งละหนึ่งหาว่าก็แบบนี้เมื่อคืนกับฝันเมื่อคืนฝันเจอกับหนึ่งหาเลยตลอดมันเมียนบอกโอ
ค่ะ ค่ะ
้
ฝันอีกบ่เมื่อคืนนี้ก็ได้
อยู่กัน ฝันทุกคืนครับเรื่องเลขหนึ่งหาว่าจะรับตาลูกมาว่าเห็นเลขหนึ่งหาหลด
ฝันสุคืนฝันจะคืนแล้วนี่
เนี่ยโอ้ยวันทุกคืนเอาหลดหนึ่งหาแต่ก็ว่าก็แม่เนี่ยได้มาแต่ก็เลขออกเลยสองมือก็เป็นปัก
ไม่คือเป็นตะเลือเสือแถวว่า
เจ้าก็เลขหนึ่งหามา เจ้าก็เลขหนึ่งหามามันไปไหนอีกที่จัง มีแต่เลขหนึ่งหาเอาสมมติจะเลขหนึ่งหาว่าเท่า
แต่พัดเลขออกมานี่บอกค่ะว่าฝันสุคืนนั่นโอ้ยเจตังก็เหลือเสือแล้วเนาะ
แม่ แม่ แม่แม่ที่ดีครับผมไม่ได้คุยเลย
บ่
ไม่ได้คุยเลย
ค่ะ
นี่มันคือยังฝันนี่เอาจะอะไรเจออะไรเรากับเมียว่าเขาก็คือ
ค่ะ
รับจากคงย่ำไรที่จะ เจ้าก็ตะเด็กหาแต่มันเมียนบ่ละเขามันสิมาลอยเขาเสียเงินบ่ขึ้นว่าอยู่
อืม ค่ะ <laughs> หอยถ้าตัวถ้านึ่งหาออกมานี่ว่าธรรมดาได้เนี่ย
เออจังว่า
เนาะ
จังว่ามันสิเมียนบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะก็เป็นแนวทางซื่อเนาะ
ค่ะ
มันก็แต่ว่าใน
แต่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่เฮาก็บ่ฮู้ดอก
แต่ว่าจังใดก็แล้วแต่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่โทรมาบอกงวดก่อนถือว่าพลาดงวดนี้ถือว่า
ครับผม
แนวทางเลือกใหม่ซะ
เออ
เนาะค่ะเนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับครับผม
อัน ข้าสั้นก็เอาตามนี้เนาะค่ะเนาะสามตัวอีหยังก็715บ่
ครับ แม่น715
สรุปแนวทางอัน
สรุปก็คือ
715เนาะค่ะสามตัวเนาะแล้วก็15แล้วก็ 80เนาะค่ะเนาะ
ครับผม แม่นครับแม่น
ค่ะอันนี้โทรมาจากร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็บ่อยากแสดงตัวปานใดดอกครับมันก็
อัน
แต่ว่าบอกถึงเมื่อไรมันก็มีมาเจ้ามือเขาก็สินำเฮากันอันตรายต่อเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะเอาซ้ำนั่นล่ะ
เอาข้าสั้นก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
บ่ อันดอก ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีสุขูสุขคนเนาะผู้มาบอกก็ขอให้มีโชคลาภเนาะค่ะเนาะ
เขาก็ เฮา ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ตัวเลขจากร้อยเอ็ดนะคะ ที่โทรมาบอกเจ๊ตังนะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะ บอก73แต่ว่าเจ๊ตังไม่ได้ลงคลิปก็ลงคลิปไม่ทันนะคะ ก็เลยพี่เขาก็เลยโทรมาบอกอีกนะคะ ซึ่งไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะคะ ก็โทรมาบอกตัวเลข แต่ถามว่าตัวเลข ตัวนี้นะคะ ที่พี่เขาให้มานะคะ715 15 แล้วก็80นะคะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางถามว่า มีความมั่นใจมากไหมนะคะ อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจ๊ตังก็ขอขอบคุณตัวเลขจากร้อยเอ็ดแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ อำเภอสามชัยนะคะ จะไปตามตัวเลขของเซียนติ๊กนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ โชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ